เจ้าของกุ้ง เวเนดิตค่ะ เวเนดิต เวเนดิต อิตาลี วิวงามพี่น้อง ไปเฮาย่างไปพุ่นทางเขาเจ้าย่าง iPad แม่เอาไว้ในหั้นเด้อ ย่างลัดเลาะ ลัดเลาะรอบบ้าน ขายของ ถ่ายไปถ่ายไป อันกูก็นึกว่าแม่นกูได้อันนี้บ่ได้ลงจักอันแหมกุ้ง บ่ได้ถ่ายจักอันแหมบ่ได้กดเอาจักอันแหม อันนี้ถนนคนเดินเด้อเวเนดิต ถนนคนเดินเวเนดิต ส่วนมากก็มีแต่ของชำร่วยเนาะ เห็นหมาน้อยบ่ สะพานอิหยังบ่รู้พี่น้องย่างข้ามมาหลายสะพานแล้ว เดินข้ามมาเยอะสะพานแล้ว เวเนดิตอิตาลี เวเนดิตเป็นเกาะเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเมืองที่อยู่ในคลองน้ำล้อมรอบ ทางใดก็มีแต่คลอง เป็นบ้านอยู่ในน้ำ คนหลายหลายอันนี้ถนนคนเดิน กุ้งมาถ่ายรูปบ่ เป็นหยัง เอากล้องแม่ถ่ายให้ ฮะ แม่นบ่ เป็นเมืองเก่า เป็นเกาะ เมืองน้ำ อันนี้ก็ตลาดนัด เปาโลซาลี คือบาทงามแท้ อันนี้ก็เขาวาดด้วยกันเด้ ฝีมือคักเนาะว่าบ่ นั่นนี่เมืองเฮ็ดงามงาม ภาพวาดงามคัก เห็นบ่หมวกก็บ่แพงใบละสี่ละห้าอันละเหรียญ กูอิ่มคักกุ้งเลยกูท้องสิแตก พัดก็อันละเหรียญ
ฮัลโหล
มันเป็นหยังมันเป็นพัดมันเป็นหยัง
เป็นพัน
พัดบ่
ซื้อดิ
แม่นอยู่บ่เอามาแม่น
เนี่ยเศษเหรียญเมื่อกี้ไงให้แม่
เหรียญของไผ
บาทให้ไปแล้ว
ฮัลโหล อ๋อมันเป็นพัด อ๋อ อ๋อ
Venice.
เวนิสโอเค 1 euro เหรอ
This one.
How many? 1 euro. Yeah, I take one.
€1.
Okay, thank you. Okay, it's okay.
อันนี้ถูกกว่า
ฮะ
อันนี้ถูกกว่า
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้สามอัน5 บาทข้างในมันเหมาซื้อหกอัน10 บาท
อือฮึ
อันละ2 บาท
อ่าฮะ นี่อันละยูโร2 ยูโร
นี่ไงมีสองอัน
อือฮึ
อีไม่ตัวไหนตัว M เหรอ
ฮะ
อีไม่ตัว M เหรอ
เออเป็นหยัง
เอาแจกอันเล็กไปแล้วมันจะเป็น
ตัว M
ปีใหม่
เอา อันละจักบาท อันละ2 บาท
สามอัน5 บาท
นี่ซื้อไปอยู่บ่ ไปส่ำนี้ก็พอ กูก็ได้ล่ะ <laughs> กูก็ได้พัดอันหนึ่ง เวเนซ่า
Io avevo.
ก็เมืองใหญ่อยู่เด้อ